รับรู้ว่ามันไม่ง่ายได้
ข้างหลังนี่ห้าหนุ่ม โอ้โห เสียงเพลงอีไอ้เหี้ย <laughs> ถึงแล้วด้านหน้าครับครับ ถึงเวลา ซอแจกคิว นี่คนนี้เข้ามาในธีมสีแดงครับวันนี้ วันนี้เขาเจิมไปแล้วหนึ่งทีนะครับวันนี้
เจิมไปแล้วของใหญ่
สบายนะ มาดูคิวแรกครับ คือเขาเปิดขายเนี่ยห้าโมงเย็น เราก็คือ
รอก่อนแล้ว
รอเลยนี่ นิดเดียวตรงนี้
ติดต่อมาแล้วติดต่อแล้ว
ติดต่อแล้ว
ติดต่อ
ได้ได้ถังนะ
ไม่มี
ไม่มีอะไรสัตว์น้ำแข็งทำไง
เป็นถุงพลาสติก
อ๋อได้ถุง
ซื้อยี่สิบบาท
โอเค จัดไปเงินสดใช่ไหม เออ
แล้วกดเงินสดหรือสแกนก็ได้ครับ
เฮ้ย
พันสาม
เท่าไหร่
พันสามยี่สิบแล้วก็ บวกสี่สิบพันสามยี่สิบเออ
เออตามเอเวอเรสต์โอ้
ยังน่าจะไปวันนั้นฝนก็ตกแบบนี้แหละ
เป็นแฟนบอยเหรอคะ
แฟนบอย ฮันน่าไม่ได้ยินหรอกฮันน่า
เอาแม่ไม่วุ่นวุ่นเหรอ
นี่ฮันน่าคุยว่าโนหนึ่งเลยเอาไปเลย อยากจะลุกมากเลยตอนนี้ พี่บอล เป็นไงเป็นไงเออ เออ ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร และไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไรเบอร์ ลึกๆในใจ ก็รู้กันดี ทุกทุกนาที อาจจะมีเรื่องราว ที่ฉันต้องเจอ ต้องพบต้องเจอ วันคืนหมุนไป คนคนหนึ่งได้เปลี่ยนแปลงทุกทุกอย่างไป คนที่ทำให้ยิ้มได้ ไม่ว่าเราจะเศร้าเพียงไหน เธอคนหนึ่ง ทำให้รักฉันเปลี่ยนไป ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ อาจเป็นเพราะคู่กัน คนหนึ่ง ได้เปลี่ยนแปลงทุกทุกอย่างไป คนที่ทำให้ยิ้มได้นี่เชิญชายด้วย ไม่ว่าเราจะเศร้าเพียง ฉันเพียงอยากขอหยุด เวลาไว้ก่อนแต่แต่แต่ ฉันเพียงอยากขออาจารย์ เวลาไว้ก่อน เพียงชั่วคราวหากเธอรับรู้ว่ามันไม่ง่ายได้เท่า เดิมฉันเพียงอยากขอเก็บ รอยยิ้ม นี้ก่อน รู้ว่ามีความหมาย บางอย่าง ขอแค่เรา ได้นึกถึงเวลานี้ สุดยอด สร้างความผูกพัน วันนั้นที่ฟ้าฟ้า ก่อนคืนแล้วว่าจะพาเรา มา ให้คุณเคยนี่ครับเขียวแดงเขียวแดง คริสต์มาสครับ เรารู้คำตอบ ยัดแค่ background เป็นแบบชิงช้าสวรรค์ด้วย โคตรเท่ อ้าวชนชน วู้ฮู้ มาแล้ว อ่าขอคุณได้ไหม ทราบอะไรสักอย่างนะ ไม่ไม่ทราบว่าคุณมีปัญหาอะไร เสียงไม่ค่อยได้ยินเลยว่ะ เป็นอะไรบ้างไหมเธอก็ ไม่ใช่ใช่ไหมอ่า โอเค
ผมเลิกไม่ใช่
อ่า เอาเปล่าโดนโดนละ โปรดอย่ามองตาขอเธอนั้นอย่ามาทักอย่าไปสน ถ้าเธอ นั้นไม่ได้รักให้ทำไง เรื่องเป็นบานปลายแล้วไปกันใหญ่ ในใจของฉัน โปรดเธอขอร้องถ้าเธอ
เครียดเครียด
ไม่ตอนแรกจะเอาไมเนมอิสกลาแต่ว่ามันไม่ใช่ไมเนมันไม่ใช่วงกลาแล้วไงเราก็เลยแบบ อ่า ทำไม อันนี้เรามีกติกาเกมเกิดขึ้น
ถูกต้อง
อ่า
ในแบบในในนั่งเล่นนะกติกาในนั่งเล่นของเรา
อ่า ครับผม
ใครที่แบบว่าตั้งเพลงใช่ไหมตั้งเพลงวงเปิดเฮ้ยเพลงเปิด
อ่า อ่า ศิลปินศิลปินอ่าสมมติโจอี้ภูวสิทธิ์อย่างเงี้ยอ่า
อ่า อ่า
กั๊กเนี่ยเปิดเพลงไอ้นี่มาบุญบั้งไฟเดือนหกอ่า
ไม่ถูก
สมมติถ้ากั๊กเนี่ย
อ่าถูก
อ่าถ้าถูกเนี่ย รับเต็ม
รับเต็ม
อ่า อาจจะอาจจะเป็นขนมก็ได้อ่า
อ่า อาจจะเป็นขนม
ผิดจะต้องจ่ายครึ่งหนึ่ง
ใช่
อ่า ตามกติกาที่เจ้าตั้งไว้
ถูกต้อง ถูกต้อง
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้พี่บอลกำลังตั้งโจทย์กะลาอยู่
วงกะลาอยู่
กำลัง
นี่ คนไปหาซื้อขนม
อ่า
คนไปหาซื้อกับข้าว
อ่า
อ่า
ตอนนี้เราเป็นเกมแบบว่า หาเงินไปซื้อกับข้าวกินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการพนันอะไร
ถูกต้อง ใช่ ว่าใครจะเป็นคนเดินไปซื้อเพราะว่าอะไร
อ่า อ่า
คิวเยอะมาก
ใช่ถูกต้อง
คือตอนนี้มันมันเขาเรียกว่า
เฮ้ยเบียร์เบียร์ไม่เยอะแล้วเบียร์ไม่เยอะแล้ว
อาสาสมัครมันไม่ค่อยมีหรอกมันต้องมีเกมมันเกิดขึ้นมาถูกไหม
ถูกต้องครับ คือถ้าทายผิดก็จะได้เดินไปต่อคิว
อ่าถูกต้อง
ไม่รู้ว่าเสียงได้ยินหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวไปลองดูแล้วกันนะครับว่า โจอี้ภูวสิทธิ์เนี่ยจะใช่ ไอ้นี่ไหมบุญบั้งไฟเดือนหกไหมหรือว่าหนุ่มกะลาของพี่บอลเนี่ยพี่บอลจะทิมเพลงอะไรออกมาไปรอดูกันครับหาคนไปซื้อกับข้าว
ผมต้องไปเดือนหก อ่า ตอนสองห้าเขานั่งดีดเพลงเขาเขาเล่นเป็นอยู่เพลงเดียวเพลง
อ่า อา
อ่าเพลง
กะลา
กะลา
อะไรเพื่อน
ที่ตอนเลิกกับเมียแล้วนะ
อ่า
เพลงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเมียคนไหนอะ
เอาคนไหนอ่ะ
อะไรอะ
อ้าว
อยู่ดีมันเลิกกับเมียกูเลยไอ้แค่สองสองอกห้าเมียกูยังไม่ได้มาอยู่ด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้ที่ชอบร้องอ่ะ
เออ
พูดอย่างนี้ไม่ถูก
ก็ใช่ไงก็มึงร้องเพลงหาใครอ่ะ
พูดอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะไอ้เหี้ย
อันนั้นอ่ะ
จมจม
เออมันเอามันชอบร้องเพลงจม
อ่าเป็นเพลงฝุ่นที่ลอย
ไม่ใช่เพลงจม
ช้าๆ
โอ้
อ่าอ่า
เดินไปซื้อกูนะ
มูลค่ามูลค่าหกร้อยนะ
ไกลนะไอ้เหี้ย
อ่ามูลค่าหกร้อยอ่ะแล้วแต่
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ซื้อหวานเนี่ย
ไม่ได้ซื้อได้เงินได้เต็ม
เอาเลย
เฮ้ยถ้าถูกถ้าถูกเอาไปเลยสามร้อย
ได้เต็มเลย เออเอาเปล่า แต่เขาไม่ได้เสียกับมึงด้วยนะบิโก้ไม่ได้เออเออปรงใจนะ
แต่ถ้าผิด ถ้าผิด อ่าถ้าผิดช่วยจ่ายนะ
เอาอะไรเอาพูดเร็ว
My name is Gala
เอานะ
My name is Gala
อ่าเพลงแรก
นี่กู
มั่นใจไหมครับ
ไม่กูให้
ไม่มั่นใจครับ
ยืนยันคำตอบไหมฮะถ้าทายถ้าคุณผิดคุณจ่ายแค่คนละห้าสิบ
อ่า My name is Gala
โอเค
เย็นใจเย็นโอ้โห
มาฟังเพลงนี้กันไหม
อะไรอะไรอะไร อ่าพระโอ้พระโอ้ถูกอะ
ผมร้องจากใจเพลงหนาหน้า
เสียหมดแล้วนะ ให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีเมียน้อยแล้ว
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย
ถ้ายืนจะไปยืนกับพี่บอลนะพี่ ใช่
ไอ้เหี้ยแม่งไม่น่าเชื่อว่าเพลงนี้แม่งดังมาก
ฮาโอฮาโอฮาโอ จอนจอน อ่ายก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 อ่าโอฮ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 าโอ
อ่ะตกแห้งแห้งไอ้พวกแกงเป็นโนอ่ะตกโอยโอยไอ้พวกโอยเป็นโอฮะโอฮะโน ฮะโอ บนบังไฟเดือนหกเออ เอามาบุญเดือนหก เอาละทุกต้องโศก เอาละทุกต้องโศก ก็เดินมาก็เป็นคนสัตว์ดีโอ้ฮะโอ ฮะโอ เออ โอฮะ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 โอ เหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนุน ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้อยากรู้เธอเป็นยังไงสบายดีอยู่หรือเปล่า
ก็มันคิดถึงเธอบอกผ่านคืนที่เงียบเหงาฝากท้องฟ้าและดวงดาว ฝากท้องฟ้าและดวงดาว โอบกอดเธอแทน ฉันที
เอาครับพี่บอลกับพี่แกนครับเจ้ารอบนี้เป็น My Name is กะลาครับมาดูว่าใช่หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่นะฮะ อ่านอนนอน
ผมว่าขึ้นเพลงช้า
ถ้า My Name is กะลาพี่แกนจะต้อง ลุกไปกระโดดข้างหน้า ลุกไปก่อนได้ไหมลุกไปรอเลย ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่อะค่อยกลับมานั่งฮากว่านี้เชื่อดิ ไปแล้วเดี๋ยวพี่บอล จับมือกันไว้จับมือกันไว้ อ่า เอาครับ My Name is กะลาหรือเปล่าฮะ อ่าครับกองเชียร์ครับเชียร์ My Name is กะลาครับ ถ้าไม่ใช่ฮะเรียบร้อยครับ
ใช่อยู่แล้ว
อ่าถ้าไม่ใช่โดนแน่ครับสองคนนี้
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่เพลงอะไรครับเพลงอะไรครับ
ไม่ใช่แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยเอาเชื่อผมไหม
แต่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าวเรียบร้อยครับพี่น้องครับผมเรียบร้อยครับอ่าโอเคเอ้าหายกันอย่างเงี้ยเอ้าหายกันหายกัน เวลาตอนไหนเอาไปจีบกัน จะรักกันให้ตลอดจะรักกันให้ตลอดใจจะตายช่างหัวมันนะ ไอ้ฉ่ำพูดใจ ได้รักได้ไหมได้ไหม
ลืมหมดแล้ว
ไอ้สัตว์ไม่ได้ฟังนานแล้ว เธอเป็นแฟนฉันแล้วพี่บอลพี่บอลรู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไรน้องฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ ก่อนนอนฉันเขียนบันทึกถึงเธอเสมอ อยากบอกรักเธออยากเป็นทางการแต่ไม่กล้าบอกเธอเดินจากกันไปช้าๆไม่มีแม้แต่คำล่ำลา ไม่มีคำพูดจาเลยเสียบอกว่าลา จากกันจะได้ไหม หรือช่วยพูดอะไรที่พอจะทำให้รู้สึก ดี หรือเธอพูดมาเลยว่าไม่รักว่ารักกันก็ยังดี ดีกว่าเฉยไปอย่างนี้แล้วก็ทิ้งไป
นนท์เพลงแรกเพลงอะไรคะ
มาเลยครับผมเปิดเลยครับชื่อว่าอะไรนะ
เธอสบายดี
อะไรวะวันครบเลิก เพลงแรกแน่นอนเปิดโต๊ะเรียบร้อยนะครับผม
อยากไหม
รักแรกครับ
รักแรก
เพลงที่สาม
ร้องยังไง
เธอสบายดีไหม เพลงที่สาม
เอานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันครับว่าตอนนี้เจ้ามีสองคนผมกับพี่ใหม่นะฮะ ถ้าผมกลับมานั่งเก้าอี้แล้วก็เฉิดฉายเนี่ย ปล่อยพวกมันไปซื้อของ นุ่มๆผมนั่งแบบ สบายๆเดี๋ยวมาดูกันครับว่านนทนนท์เนี่ยเพลงแรกจะเป็นเพลงอะไรวันครบเลิกชัวร์
ไม่มีเธออยู่อีกแล้ว
เหลืออีกนานใจเกินเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ
ไอ้เหี้ยอยู่กับไอ้เหี้ยนี่แม่งซวยว่ะไอ้สัตว์
อ่า เอาไปครับไป เอ้าเอ้าไม่ไปอ่ะเขาเหรอครับเนี่ย เขาเหรอ
ความคิดถึงมันกันบ้างหรือเปล่า
อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้ แล้วลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจมองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เธอ
ฉันเหมือนเธอไม่เคยเจอสักครั้งและรู้ไหมว่า ที่ยังคงเธอไม่ต้อง ไม่มีวันทำเธอ เสียใจ สบายดีไหม แต่ฉันยังกังวลอยู่ซ้ำๆอยู่เพียงเธอกลับมา ที่ฉัน ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม ฉันคิดถึงเธอซ้ำๆวันเพียงเธอกลับมา จะสุขใจฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน
เธอ
ไอ้เหี้ย
เธอ ไป
เรียบร้อยไอ้เหี้ยมันชื่อเพลงอะไรนะ
เธอยังกล้าพอไหม
กล้าพอไหม
เธอกลับ ไป
พี่บอล กล้าพอไหมอาจารย์แจ ว่าบน โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาได้พบเจอความบังเอิญเป็นชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ เสียเธอไป ไม่รู้จะทนอ้างว้างที่นานเท่าไรไม่ให้เธอไป บอกฉันสักคำแค่ไหน ต้องการ ฉันจะทำ เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดี
เธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม
ไอ้เหี้ย ตอนนี้ ตอนนี้ข้างหลัง เมียไปทางนี้ ไอ้เหี้ยผัวก็ทางนู้น ก็เลยไม่รู้เอาไปหาเลย เอาว่าไง เอ้าฉันดีใจที่มันยัง ก็ฉันคนนี้
โปรดจงรู้ว่าที่ฉันทำลงไปฉันทำไปเพื่อใครโปรดจงเห็นทุกความตั้งใจฉันพร้อมจะเทขนาดไหนอยากเหงื่อฉันยินดีเสียไปน้ำตาฉันยินดีรินไหลฉันนั้นรักเธอจนหมดใจ รักเธอมากเท่าไรโปรดจง
ความรักเราเปลี่ยนไม่เหมือนเคยความ มันยังคาในใจติดตาแต่ว่ายังคงฟังใจ แต่วันนี้ไม่มีเธออีกแล้ว ไม่ว่านานเท่าไรรักของเราจะยังตึงใจ ไม่ว่านานเท่าไรใจ เอ้ยใจ
จะยังคงเป็นเหมือนเดิม
โอ้เธอให้น้ำตาเธอลินไหล โอ้เธอได้หัวใจเธอได้ร้องเมื่อเธอให้น้ำตาและความเจ็บปวดเมื่อเธอให้น้ำตาและรอยบาดแผลเลือนลางลบเลือนไป ฉันกำลังขอร้อง ที่ตัวเก่าของกัน มันต้องทนด้วยฉัน ไป
คงไม่มีประโยชน์คนมันหมดใจและเธอต้องเธออย่าง
ยัง ห่วงใย
และเธอที่ของเรามันพอมีความหมาย
โปรดเดินจากฉันไป เอ้า
ว้าวฉันกำลังขอร้องอ่อนวอน
จะยาวไปทิ้งตัวโลกกูเก่าก่อนข่าวเรื่องเอาไว้หมดโลกสองมือขึ้นแก่งการเธอบนยาไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคุณหัวใจแต่ฉันต้องเธออีกแล้วฉันห่วงใยและท่าดีของเรา
มันพอมีความหมาย
ฉันไป ขอแสดงได้รับความขอบคุณจาก ChatchaiChris ครับคลิปนี้ เจอกันใหม่คอนเสิร์ตหน้า กดไลค์ กดแชร์ subscribe ด้วย
สวัสดีปีใหม่ครับ
เอาเร็วขับไปวันเขาหน้ามา
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ครับ พอดีผมมี ของมาให้ครับพี่ คุณจัดชัยครับ คุณจัดชัย
โอ้พา
พงษ์ผาคุณคุณแก่นฮะคุณพิม
แล้วครอบครัวนี่คือใคร
ครอบครัวพี่ครับแบบว่าเป็นบุญ
ซองเดียวกะรวบทั้งครอบครัวเลย
รวบเลยครับผมแล้วครอบครัวไปเก็บมาให้หมดนะครับ ของพี่โก้นะฮะไปให้น้อง ครับฝากทำวงทำบุญนะครับ
ให้ไปยังให้ไปยัง
ยังนี่ของพี่โก้เดี๋ยวเดินเอาไปให้แล้วก็นี้ฝากให้น้องชาย
อ่าอ่า
อ่าไปเชียงใหม่นะฮะเก็บให้หมดครับ
อ่า
ขอบคุณครับ